ที่อยู่ข้างหลังกับข้างหน้าผมทั้งหมดนะครับเขาผลิตและสร้างมาจากโรงงาน Brabus ทั้งหมดนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ Rolls-Royce Porsche Mercedes-Benz ซึ่ง Mercedes-Benz เนี่ยเราคุ้นเคยแล้วว่าแบรนด์ Brabus เขาก็ทำใช่ไหมคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะคิดรวมถึงตัวผมเนี่ยว่าเฮ้ยแบรนด์ Brabus เนี่ยมันจะคู่กับรถเบนซ์ใช่ไหมเห็นแบบเบนซ์แรงๆเบนซ์แต่งโหดๆเนี่ยเราจะนึกถึง Brabus แต่ว่าจริงๆแล้วนะทุกคน Brabus เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่ Mercedes-Benz นะครับเขาทำ Rolls-Royce ทำ Porsche นะครับทำมอเตอร์ไซค์ร่วมกับ เค ที เอ็ม ทำนาฬิกา Panerai นะเพื่อนๆรวมถึงนู่นนะฮะทำเรือด้วยทุกคนบอกงี้ดีกว่าว่า Brabus นะครับเขาไม่ใช่แค่สำนักแต่งรถนะทุกคนเขาเป็นโรงงานในเยอรมันที่ประกอบรถขึ้นมาในโรงงานเลยอ่ะเพื่อนๆผมมาโคตรชอบคนที่ก่อตั้งโรงงาน Brabus นะผมชอบในความติดเขามากอ่ะคือเราต้องย้อนไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับคุณโบโดบุชแมนคือถ้าชื่อภาษาเยอรมันผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับเขาก็เป็นวัยรุ่นที่ชอบความเร็วรักในความแรงชอบขับรถซิ่งๆนะครับเหมือนผมเลยเพื่อนๆ และแน่นอนนะเพื่อนๆหนึ่งในรถสปอร์ตที่ฮิตมากๆยุคนั้นก็คือ Porsche เก้าหนึ่ง ในปีนั้นเนี่ยมันเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่ออกมาเป็นรหัส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แน่นอนนะครับคนชอบรถอย่างคุณโบโดเนี่ยเขาก็ต้องหามาขับและเขาก็ชอบที่จะขับมากๆแถมยังไปจอดในที่ทำงานทุกวันแต่บังเอิญที่ทำงานของเขานะครับมันก็คือหน้าโชว์รูม Mercedes-Benz ซึ่งพ่อเขาเนี่ยเป็นเจ้าของอ้าวเอาแล้วไงแล้วเพื่อนๆคิดดูภาพลักษณ์สิครับว่าลูกค้ามาดูรถเบนซ์ใช่ไหมอยากจะดูเบนซ์คันนี้สวยดีคันนี้สวยดีแต่เห็นไอ้ Porsche คันนี้มาจอดหน้าโชว์รูมทุกวันแล้วเราก็ไล่ไม่ได้นะเพราะเจ้าของรถคันนี้มันก็ดันเป็นลูกชายเจ้าของ dealer เบนซ์ที่นั่นอีกฉะนั้นครับคุณพ่อก็เลยขอเคลียร์ครับพาไปออกโหนกระแส
ทำเพื่ออะไร
คุยกันเลยพ่อกับลูกนะว่าเฮ้ยชอบรถน่ะพ่อไม่ว่าหรอกแต่เองก็ต้องเห็นว่าข้าเนี่ยขาย dealer Mercedes-Benz เจ้าปอร์เช่ไปจอดหน้าโชว์รูมทุกวันมันไม่ได้มันเสียภาพลักษณ์
มันผิดนะรู้ไหม
ก็เลยขอร้องตกลงกันได้นะครับด้วยความที่พ่อเนี่ยรักลูกแล้วก็เลยยังถามอยู่ว่าทำไมเนี่ยรถ Mercedes-Benz เนี่ยมันก็มีตำนานตั้งยาวนานแถมยังเป็นรถคันแรกของโลกอีกทำไมลูกไม่ชอบทำไมลูกไม่ขับพ่อขายต้องหลายรุ่นคุณโบโดนะครับซึ่งผมเนี่ยเข้าใจแกมากเลยเพราะว่าเราเนี่ยชอบรถที่มันขับได้แรงได้เร็วเข้าโค้งได้แรงอัตราเร่งแบบเร้าใจนะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ย Mercedes-Benz มันไม่มีครับถึงมีมันก็แรงไม่พอเร้าใจไม่พอเท้าหนักๆอย่างคุณโบโดแต่สุดท้ายนะครับด้วยความเป็นลูกนะครับถ้าดื้อมากอาจจะโดนตัดออกจากกองมรดกนะครับเขาเลยยอมตกลงเอารถจากโชว์รูมคุณพ่อมาใช้นะครับซึ่งก็จะเป็น Mercedes-Benz S-Class ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก มาขับแทนโอ้โหน่าสงสารมากนะครับโอ้โหสงสารจริงๆนะครับโอ้โหได้ขับแค่ S-Class โอ้โหฟังแล้วน่าหมั่นไส้มากเลยนะเพื่อนๆนะแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับด้วยความที่คนมันชอบความเร็วชอบความแรงอ่ะและเขาก็แอบประชดประชันคุณพ่อนิดหน่อยนะครับว่าเฮ้ยไหนๆพ่อไม่ให้ขับปอร์เช่มาจอดหน้าโชว์รูมไม่เป็นไรเขานี่แหละจะเป็นคนสร้างรถเบนซ์คันนี้นะครับให้มันแรงกว่าให้มันเอาชนะเจ้าปอร์เช่เก้าหนึ่งให้ได้นะซึ่งแน่นอนนะครับเขาก็ทำการ modify ปรับจูนต่างๆในรถเบนซ์ของเขาแล้วมันก็แรงขึ้นจริงๆเว้ยทุกคนและซึ่งในสมัยนั้นนะเพื่อนๆถ้าเราอยากจะแต่งเบนซ์ให้แรงอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะครับ เอ็ม จี ในสมัยนั้นนะครับก็ยังไม่ได้เป็น partner กับทาง Mercedes-Benz ของแต่งมันก็หายากเหลือเกินจะทำไงล่ะครับเขาเลยจัดการแต่งเองสร้างเองบิวเองขึ้นมาให้มันแรงกว่า Porsche ได้ครับ และหลังจากที่เขาทำสำเร็จนะครับ เขาได้เอาเจ้า S-Class สุดภาคภูมิใจเนี่ยไปจอดหน้าโชว์รูม Mercedes-Benz ของพ่อทุกวันเพื่อโชว์ และด้วยความเท่ของมันนะเพื่อนๆมันไม่เหมือนใครเลยใช่ไหมคนเดินผ่านไปผ่านมาลูกค้าก็เริ่มสนใจ อยากที่ให้คุณโบโดเนี่ยโมรถให้เป็นแบบนี้บ้าง และมันไม่ใช่แค่สนใจคนเดียวนะครับ ลูกค้าหลายคนสนใจเยอะมากๆ จนในที่สุดเนี่ยเขาก็เล็งเห็นโอกาสว่าเฮ้ยหรือเราจะมีฝีมือด้านนี้วะเขาก็เลยไหนๆก็ไหนๆละจัดตั้งบริษัทแต่งรถเลยแล้วกัน แต่ในเมื่อกฎหมายในเยอรมนีนะเพื่อนๆการที่จะตั้งบริษัทได้เนี่ยต้องมี สอง คนนะครับทีนี้ทำไงเพื่อนๆเขาเลยไปหาเพื่อนเขาคนหนึ่งครับที่มหาลัย ซึ่งก็เป็นแบบเพื่อนเขาอะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับการแต่งรถเลยนะครับนั่นคือคุณคลาสบรักแมนมาร่วมเซ็นสัญญาก่อตั้งบริษัทด้วยกันครับและแน่นอนว่าชื่อแบรนด์ Brabus เนี่ยก็มาจากอักษร สาม ตัวแรกของนามสกุลของทั้งสองคนนี้นะครับ Brabus และที่ฮาก็คือเมื่อก่อตั้งบริษัทเสร็จปุ๊บคุณโบโดก็ได้ไล่เพื่อนเขาออกไปจากบริษัทเลยครับเพราะว่าจริงๆไม่ได้อยากได้อะไรนะแค่อยากได้ชื่อมาก่อตั้งเท่านั้นเองส่วนเป้าหมายของแบรนด์ Brabus นะเพื่อนๆคือมันชัดเจนมากคือการที่เขาเนี่ยจับรถหรูมาทำให้มันแรงขึ้นอย่าเรียกว่าแรงขึ้นเลยเรียกว่าทำให้โคตรแรงโคตรหรูโคตร high performance อย่างเจ้า E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์นะครับเขาทำการโมโดยการเอาเครื่องนะครับเพื่อนๆจาก S-Class เนี่ย วี สอง เอามาใส่ใน E-Class แล้วก็ขยายความจุเป็น เจ็ดจุดสาม ลิตรนั่นเลยทำให้เจ้ารถ E-Class คันนี้นะครับกลายเป็นรถสี่ประตูที่เร็วที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อยในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ก็เพื่อนๆคิดดูครับใครไปคิดนะ หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยคือปีที่น้องจิมเกิดหรือว่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วรถมันจะวิ่งได้ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ยังไงอ่ะและยิ่งเป็นรถสี่ประตูนะครับคือเรียกว่าผมเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะมันเวอร์มากทุกคนแต่ว่า Brabus เนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยมากไปกว่านั้นนะเพื่อนๆด้วยฝีมือเขาขนาดเนี้ยเขาก็เลยเซ็นสัญญาร่วมพัฒนาปรับจูนรถให้มันแรงมากขึ้นกับไม่ใช่แบรนด์ธรรมดานะครับกับแบรนด์บูกติตัว อี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์นะทุกคนนะและนั่นแหละครับก็คือที่มาของแบรนด์ Brabus ทั้งหมดและตอนนี้นะครับเขาก็เป็นโรงงานประกอบรถยนต์ในเยอรมนีแท้ๆนะทุกคนและไม่ได้ทำแค่ Mercedes-Benz นะครับแต่ทำให้กับทุกรุ่นทุกอย่างรวมถึงเรือยอชต์ที่อยู่ข้างหลังผมด้วยเป็นไงฟังประวัติแล้วขนลุกเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวพามาดู Brabus คร่าวๆกันก่อนดีกว่าและอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะเพื่อนๆว่า Brabus เนี่ยเขาได้จับรถที่หรูแต่ทำให้มันหรูมากขึ้นอีกแรงมากขึ้นอีกนี่คือตัวอย่างนะครับ Rolls-Royce Brabus เจ็ดร้อย ซึ่งเราเห็นหน้าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันทำมาจากเจ้า Rolls-Royce Ghost ตัวใหม่นะที่เราเคยไปรีวิวกันแต่ว่าเนี่ยเพื่อนๆดูดิเขาทำให้รถ Rolls-Royce ที่แบบหรูๆขับสบายนุ่มๆเนี่ยกลายเป็นรถโคตรซิ่งอ่ะใส่คาร์บอนไฟเบอร์รอบคันใส่ล้อจาก Brabus เปลี่ยนโลโก้เป็น Brabus นะทุกคนแล้วข้างในอ่ะก็ทำให้มันพิเศษมากขึ้นอีกอ่ะเพราะว่าโรงงานเขาเนี่ยเขาสามารถ customize ทุกอย่างตามที่เราต้องการได้และแน่นอนเครื่องของเขาเนี่ยยังปรับจูนแรงม้าให้กลายเป็นเจ็ดร้อยม้ากับ torque เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแรงสะใจแน่นอนส่วนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทเท่านั้นอันนี้คือรถโคตรหรูแต่กลายเป็นรถโคตรแรงเลยนะเพื่อนๆนี่ครับรถ Brabus Smart EQ เก้าสิบสอง อาร์ แล้วน้องคันนี้ผลิตแค่ ห้ ห้าสิบ คันในโลกเท่านั้น ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย รถ Smart EQ เนี่ยมันต้องแบบคันเล็กๆ รักโลกใช่ไหมแต่ Brabus เนี่ยเขาไปปรับจูนนะครับช่วงล่างก็เป็นของ Brabus แบบสปอร์ตและแน่นอนข้างในทั้งหมดเนี่ยก็คือถูก customize ใหม่สั่งผลิตและก็สร้างจากโรงงาน Brabus ทั้งหมดเหมือนกันนะสวยมากนะเพื่อนๆนี่คือสี Tiffany Blue ซึ่งสีเนี่ยเราจะเห็นในนาฬิกาปาเต้ที่แบบเป็นร้อยล้านใช่ไหมทุกคนแพงมากๆนะแล้วก็น่ารักในเวลาเดียวกันนะซึ่งจริงๆรถพวกนี้ในยุโรปเขานิยมกันมากนะเพื่อนๆพวกรถสั้นๆแบบพวกสไตล์ smart แบบนี้เพราะว่าด้วยความที่ยุโรปอ่ะมันจะไม่มีช่องจอดพิเศษสำหรับรถแพงๆและเขาก็ชอบจอดตามข้างทางกันเยอะแล้วก็จ่ายเงินใช่ไหมเพื่อนๆแล้วตามข้างทางเนี่ยเขาจอดกันแบบติดมากๆแบบชิดมากๆนะหรืออยากให้เพื่อนๆไปดูที่อังกฤษเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าไม่ว่ารถจะแพงแค่ไหนนะครับล้อของทุกคันเนี่ยจะเป็นรอยหมดเลยนะเพราะว่าจอดชิดฟุตบาทแบบคลื่นแล้วค่อยออกมา
อืมว่าแล้วโคตรใกล้ไอ้โจ้ชนฝั่งข้างๆอะ ไม่ชน
นี่เรียบร้อยนะครับหนึ่งแผลขอไปเรียบร้อยนะ
หรือสเปนเนี่ยทุกคนคนที่สเปนนะเวลาจอดปิดหน้าหลักเขาจะไม่ค่อยๆถอยเข้าถอยออกหลายเกียร์นะทุกคนเขาจะถอยแบบเอากันชนรถดันรถไปเลยปื้ดไปข้างหลังแล้วก็ชนข้างหน้าปื้ดไปข้างหน้าก็ถอยข้างหลังปื้ดอีกทีนึงแล้วค่อยออกเพราะเขาถือว่าอันนี้มันคือ front bumper ก็คือกันชนหน้าไปแล้วกันชนแต่กันชนเป็นไฟเบอร์ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ใช้วิธีนี้แต่เป็นบ้านเราเนี่ยอาจจะมีมวยก็ได้นะครับผมอย่างตรงนี้นะเพื่อนๆสาวก Porsche เนี่ยก็จะมีน้อง Brabus แปดสองศูนย์ ซึ่ง base ก็มาจาก Porsche เก้าหนึ่ง Turbo S แน่นอนเครื่องเดิมเนี่ย สามจุดแปด ลิตร Twin Turbo แต่ Brabus เขาได้เปลี่ยนเทอร์โบใหม่กับกล่องจูนแรงม้าก็เลยเป็น แปดร้อยยี่สิบ ตัวกับแรงบิด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจุกอกนะครับ สองจุดห้า วิ top speed สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบสบายๆ อยากให้มาดูล้อครับ สวยมาก Forged Monoblock C Platinum Edition นะเพื่อนๆ ซึ่งสีดำแบบนี้นะครับ มันจะเป็น Signature Black ของเขา ล้อเนี่ยมันจะใหญ่กว่าจากโรงงานเขานิ้วหนึ่งนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง มันก็เลยจะทำให้ fitment เขาเนี่ยสวยมากนะครับเต็มมากพอดีมาก คือด้วยความที่แบบคนชอบรถชอบแต่งรถอะเวลาเห็น fitment แน่นๆนะมันจะแบบเฮ้ยโดนใจ อย่างตัวนี้นะเพื่อนๆก็เป็น Brabus Taycan Turbo S ที่แบรนด์ของเขาเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกมอเตอร์ไฟฟ้าความแรงอะไรนะ แต่ก็ได้ชุดแต่งสวยๆมาให้มันดูดุมากขึ้นจากโรงงานนะทุกคนแล้วก็เนี่ย จี หกสิบสาม Brabus อันนี้เราก็เห็นบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถที่ทุกคนชื่นชอบอะรวมถึงผมเองอะทุกคนแล้วก็ Mercedes-Benz S-Class นะเห็น S-Class ทีไรนึกถึงผู้ก่อตั้งมันคือจุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้เลย ที่เราอยากจะสร้างรถหรูๆนั่งสบายแบบเนี้ยให้มันเอาชนะ Porsche ได้ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามพวก YouTube ใครเห็นพวกฝรั่งก็ไป test Brabus กันนะเพื่อนๆ มันจะมี Rocket เก้าร้อย ที่เป็น S-Class อ่ะคือเป็นจรวดอ่ะทุกคน เก้าร้อย ม้าบ้าไปแล้วอ่ะโคตรเท่อ่ะ จะว่าไปนะเพื่อนๆ พอบริษัทเขาเนี่ยเติบโตขึ้น และตอนนี้ Brabus เนี่ยก็ถือว่าเป็น generation ที่ สอง นะครับ ลูกชายเขาเนี่ยก็มาสานต่อหนึ่งในงานเขาเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือการ restore รถเก่านะครับ นี่ก็คือแผนกของ Brabus Classic ซึ่งผมบอกเลยว่ามันคือการซื้อเวลากลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ สมัยก่อนเคยอยากได้รถทรงนี้ เราเคยเห็นแบบเจ้า Pagoda สองแปดศูนย์ เอส แอล ตั้งแต่สมัยเด็กสมัยเรียนแต่แบบเราไม่สามารถครอบครองมันได้ วันหนึ่งเราอยากจะได้มันกลับมานะครับแล้วก็อยากจะได้แบบสภาพดีๆนะเพื่อนๆเรา restore ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดคือสวยมากจริงๆนะทุกคนสวยมากแล้วก็ราคาเนี่ยก็แพงมากเหมือนกันนะครับประมาณ สามสิบ ล้าน และนี่นะทุกคนมินิราคา สิบสอง ล้านนะ น่ารักมากเพื่อนๆ ดูดิ เจ้าคันนี้คือมันเป็นรถที่แบบ restore หมดอ่ะเพื่อนๆ เขาใช้สีรถเดิมมาแล้วก็สร้างมาใหม่ทั้งหมดให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้น และชื่อของเขาเนี่ยเดวิดบราวน์เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับแบรนด์ Aston Martin ตระกูล ดี บี ต่างๆ เหมือนกันแต่ถ้าใครอยากฟังประวัติเกี่ยวกับ Aston Martin นะครับข้อมูลนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ทาง Target Car Center นะครับย้ำอีกทีว่าเขาเนี่ยก็นำเข้าพวก Brabus มาด้วยนำเข้ารถยนต์โหดๆมาเต็มเลยนะใครสนใจก็ลองมาดูหรือว่าติดต่อได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นนี้เลยนะครับ